ตอนนี้เราก็มาถึง ริเวอร์ฮิล แคมปิ้ง กันแล้วนะคะ อยู่จังหวัดระยองค่ะ แล้วก็เข้าไปเลยนะคะ
เข้าเส้นเลือด
นี่ค่ะถึงแล้ว วันนี้เหมือนจะเหมาลานเลยนะคะ เงียบมาก จัดการคุณพ่อบ้านกางเต็นท์ กางทับ เรามาถึงในเวลาที่ร้อนนะคะ สดชื่น ไม่มีใครเลย มีเพื่อนบ้านอีกแค่หลังเดียว
อ่าไชน่า
ร้อนมากเลย
จีนด้วยเป็นจีนด้วย
บรรยากาศรอบข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ภูเขาล้อมรอบ ตอนกลางวันก็จะร้อน แต่ตอนกลางคืนก็จะฟินเวอร์ ลำเดียวก็เฟี้ยวได้ ค่ะ วันนี้คุณพ่อบ้านจะมาตกปลาให้กินกันนะคะ <laughs> เรียบร้อย ไม่ได้สนใจอะไรเลย ตกปลาอย่างเดียว กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย สดชื่นค่ะ บรรยากาศที่นี่ มาที่นี่เป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ชอบห้องน้ำสะอาดค่ะ เรียบร้อย ตกปลาได้แล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะ